รู้ไหมที่ตะวันฉายไม่ยอมต่อย เพราะว่าเขากลัวอั๊วไง ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอข่าวสารวงการมวยนะครับ เรื่อง หลิวเมิ่งหยางนะครับ ปากแจ๋วเลยนะครับ หลังจากที่ ตะวันฉายถอนชกกับเขาในกติกาคิกบ็อกซิ่งและเจ้าตัวของหลิวเมิ่งหยางก็ได้ออกมาอัดคลิปเลยนะท่านผู้ชม บอกว่าตะวันฉายกลัวหมัดของเขานะ เรียกได้ว่านะปากอย่างแจ๋วเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์กันในคลิปวิดีโอนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาพูดถึงการประกบคู่มวยระหว่าง ตะวันฉายกับหลิวเมิ่งหยางนะครับ เริ่มแรกทุกคนก็มองแล้วนะครับว่าตะวันฉายกินหมูแล้วนะครับ แต่เจ้าตัวหลิวเมิ่งหยางกลับคิดว่าตะวันฉายกลัวหมัดของเขา ผมก็มองว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าการวิเคราะห์โดยรวมแล้วนะ ตะวันฉายก็ยังเป็นต่อหลิวเมิ่งหยางอยู่นะครับ ถึงแม้จะโดนมาซากิโนอิริน็อกใน ไฟต์ล่าสุด แต่น้ำหนักหมัดมันคนละเรื่องกับหลิวเมิ่งหยางนะครับ หลิวเมิ่งหยาง หมัดของเขาเบาเบากว่ามาซากิโนอิริอย่างชัดเจนเลยนะท่านผู้ชม ผมก็ว่าไม่แปลกนะครับที่ มาซากิโนอิริจะน็อกตะวันฉายนะครับ แต่ผมมองว่าน้ำหนักหมัดของหลิวเมิ่งหยางนะครับ ไม่พอที่จะสามารถน็อกตะวันฉายได้ในนวมใหญ่ และแกก็ออกมาพูดแบบนี้ว่าตะวันฉายกลัวหมัด ผมว่า มันเป็นการตลาดของหลิวเมิ่งหยางนะครับ นักมวยญี่ปุ่นส่วนมากมีการตลาดแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุริยะอันโปนะครับหรือว่าจะเป็นมาซากิโนอิริ แล้วก็เป็นทาเครุอาเซกาวะนะครับก็ประมาณนี้หมดนะครับการให้สัมภาษณ์ ก็เขาก็พยายามนะครับทำการตลาดเพื่อปั้นตัวเองขึ้นมานะครับคล้ายๆกับ คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์นะครับท่านผู้ชม แต่ไอตัวหลิวเมิ่งหยางนะครับก็แบบดูสีหน้าอะไรแบบมั่นใจสุดๆนะครับ เขามั่นใจว่าจะกดตะวันฉายหลับได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขามั่นใจมาจากไหนนะครับ ทั้งที่คนอื่นมองแล้ว เขาเป็นหมูนะครับ แต่เขามองตัวเองนี่ครับไม่ใช่หมูนะครับ เขาเป็น สิงโตนี่นะครับสำหรับ หลิวเมิ่งหยางนะครับ ออกมาพูดแบบมั่นใจมากๆนะครับ ตะวันฉายกลัวหมัดอั๊วนี่ แต่ทางวันนะครับก็ประกาศว่าตะวันฉายบาดเจ็บนะครับ จะบาดเจ็บจริงหรือปลอมก็ ตะวันฉายก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยนะท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะมี คิวป้องกันแชมป์โลกกับนิโคคาริโลนะครับ ก็เลยถอนชกนะครับ ผมว่าไม่ได้เจ็บจริงนะครับ ถ้าเจ็บจริงตะวันฉาย น่าจะโพสต์เฟซบุ๊กแล้วนะท่านผู้ชม ถึงตะวันฉายจะถอนนะครับ ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นเพราะกลัวหมัดไอ้ตัวนี้นะ <laughs> ผมว่าตะวันฉายถอนเพราะว่าอาจจะมีคู่ชกที่ดูดีกว่านะ อาจจะไม่ได้บาดเจ็บจริงๆ หรือว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แต่ก็แบบผ่านๆไปนะครับ เพื่อจะไปได้เจอ จะไปป้องกันแชมป์โลกกติกามวยไทย ตามที่ผมเคยวิเคราะห์นะครับ คู่นี้นะครับ ก็เคยวิเคราะห์ไว้คลิปที่แล้วนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ฝีมือนะครับ เทียบกันแล้วนะ ก็ยังเป็นตะวันฉายนะครับ อาจจะโดนน็อกก็จริงนะ ไฟต์ล่าสุด แต่ฝีมือชนะแทบทุกยกแล้วนะ มาพลาดเองนะท่านผู้ชม หมัดก็ตะวันฉายนะ ไอ้ตัวนี้หมัดไม่ได้หนัก เท้านะครับก็ตะวันฉายนะครับ เข่าให้ Liu Mengyan ความทนทานก็ให้ Liu Mengyan นะ แบตเตอรี่ผมให้ไปที่ตะวันฉายนะครับ ดังนั้นนะครับ อัตราชนะก็ตะวันฉายประมาณ 80% เลยนะครับ สำหรับคู่นี้ แต่สุดท้ายตะวันฉายไปถอนก่อนนะ ผมอุตส่าห์วิเคราะห์ไว้แล้วนะ จะดูตะวันฉายตบไอ้ตัวนี้สักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตบแล้วนะท่านผู้ชม เปลี่ยนคู่ชกแล้ว และทุกคนคิดเห็นกันยังไงครับ คิดว่าตะวันฉายถอนเพราะกลัว Liu Mengyan หรือไม่ หรือว่าถอนเพราะอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม กดกระดิ่งช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ สำหรับพี่คนนี้ก็โอ้โห โดเนทให้ผมทุกคลิปเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่มีน้ำใจนะครับ ให้ช่องเล็กๆ อย่างวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ เป็นมูลค่า 100 บาทอีกแล้ว ขอขอบคุณจริงๆนะครับท่านผู้ชม
ก็เจอกันคลิปต่อไป